สลากในปัจจุบันเนี่ยราคาแพงก็เพราะว่าสลากนั้นเป็นกิจการเพื่อหารายได้เข้ารัฐ นะครับดำเนินการโดยรัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจก็มีหน้าที่หาเงินเข้ารัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องหากลไกที่มีหลักประกันว่ารายได้นั้นจะต้องมั่นคง ตายตัว นะครับ สลากเป็นสินค้าที่ไม่ก่อให้เกิดผลิตภาพในสังคม ไม่ก่อให้เกิดการพัฒนาใดๆแต่เป็นการดึงเงินจากกระเป๋าของประชาชนเมื่อรัฐเนี่ยตั้งเป้าว่าจะมีรายได้ กี่บาท ก็พิมพ์จำนวนสลากออกมาจำนวนเท่านั้น ขณะนี้เนี่ย สลากที่พิมพ์ออกมาจำหน่ายเนี่ยทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากการกุศลเนี่ยมีจำนวนรวมกันเป็น72ล้านฉบับ นะครับ72ล้านฉบับเนี่ย ราคาเต็มคือฉบับละ40บาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เท่ากับว่า สลากเนี่ย จะต้องนำรายได้เข้ารัฐเนี่ย ก็ประมาณ72ล้าน คูณ40แต่จริงๆแล้วเนี่ย ภาครัฐเนี่ยมองรายได้ออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือเป็นเงินรางวัลสัก 60% ก็24บาท นะครับ เป็นรายได้เข้ารัฐจริงๆเนี่ย ก็คือ 28% นะฮะ 28% ของ40 ก็คือ12บาท50ใช่ไหมครับ12บาท50นะฮะแล้วก็ เป็นค่าบริหารจัดการ 12% 12% นี่ก็คือ4บาทกับ80สตังค์ นะครับ นะแต่ว่าสำนักงานสลากเนี่ยหักเอาไว้เสีย 3% เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนลดให้แก่ผู้ค้ารายย่อยเนี่ย 9% ก็คือ ผู้ค้ารายย่อยจะต้องนำเงินมาให้สำนักงานสลากเนี่ย ใบละ36บาท40สตางค์ นะ36บาท40สตางค์อันนี้ต่อใบนะครับถ้าคู่ก็72บาท80สตางค์ เนี่ยสำนักงานสลากจะต้องเก็บเงินครบทุกงวด72บาท80สตางค์เนี่ยต่อคู่เนี่ยนะต่อใบใหญ่เนี่ยนะครับ และเมื่อผลิตออกมา72ล้านฉบับก็จะต้องได้เงินเท่ากับ จำนวนที่ว่าเนี่ยฮะ36บาท40สตางค์คูณด้วย72ล้าน อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่มีความเสี่ยงมีความเสี่ยงเป็นศูนย์ นะครับเป็นระบบการค้าขายที่พิลึกกึกกือที่สุด นะฮะ ทั้งที่ความเป็นจริงก็คือว่าสลากมันไม่เคยขายหมด มีงานวิจัยสำรวจออกมาแล้วว่าจะต้องมี สลากเนี่ยแต่ละงวดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณร้อยละ11ถึงร้อยละ12เพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาคนซื้อเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อทุกตัว เขาจะซื้อแต่เลขที่เขาเชื่อว่าเป็นเลขเด็ด นะเพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงโชคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหวยเหลือเนี่ยประมาณ 11-12% เนี่ย แต่สำนักงานสลากเอาเงินไป 100% คำถามก็คือว่าไอ้ 11-12% เนี่ยใครเป็นผู้รับผิดชอบ ก็ผู้ค้าไงฮะผู้ค้าก็ต้องไปเล่นแร่แปรธาตุเอาเอง และผู้ค้าจะยอมควักกระเป๋าเพื่อจ่ายทดแทนเงิน 11-12% ไหมครับ ไม่แน่นอน นะครับถ้าเป็นผู้ค้ารายย่อยซึ่งต้องเอาเงินไปจ่ายให้สำนักงานสลากครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ถ้าเขาเกรงว่าเขาขายไม่หมด นะฮะหรือเขาอาจจะขายไม่หมดติดกันหลายงวดแล้วเนี่ยทำให้เขาขาดทุนเนี่ย แนวโน้มก็คือเขาจะต้องเอาสลากเนี่ยไปขายช่วงไปขายต่อให้กับผู้ค้ารายใหญ่ ผู้ค้ารายใหญ่ซึ่ง ในทางทฤษฎีก็คือมีเงินมากพอที่จะ จ่ายชดเชยสลากที่ขายไม่หมดเนี่ย 11-12% แต่ในทางปฏิบัติก็คือว่าเมื่อ เขารับซื้อ สลากมาจากผู้ค้ารายย่อยแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องบวกกำไรเข้าไป และเขาก็จะต้องบวก เงินที่จะต้องจ่ายชดเชย หวยเหลือ 11-12% เข้าไปอีก แล้วเขาก็จะเอาไปจำหน่ายให้กับผู้ค้ารายย่อยที่มารับซื้อสลากจากเขาอีกทอดหนึ่ง ผู้ค้ารายย่อยซึ่งรับซื้อสลากจากผู้ค้ารายใหญ่ ก็ต้องเอาไปขายปลีกในราคาที่มีกำไรเพิ่มขึ้นไปอีก แค่นี้ก็ทำให้สลากเนี่ยเกินราคาอย่างมากมายมหาศาลแล้ว ทีนี้ ไอ้สิ่งที่ทำให้สลากมันยิ่งมีราคาสูงขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง ในขณะที่ผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยรับช้อนซื้อสลากจากผู้ค้ารายย่อยเอาไว้เนี่ย ผู้ค้ารายใหญ่มีเทคนิควิธีที่จะทำให้มูลค่าของสลากของตัวเองแพงขึ้นอีก โดยการนำเลขเดียวกัน ต่างเล่มเนี่ยมาจัดชุด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขเดียวกันเนี่ยจะสามารถนำเอามา ประกบกันเนี่ย เท่าจำนวน ของเล่มสลากที่มีอยู่ในขณะนี้ เช่นขณะนี้เนี่ย มี72ล้าน นะครับ มี72ล้านนะฮะผมจำไม่ได้ว่ามีกี่หลักนะฮะตอนนี้ มีกี่หัวนะครับ คาดว่าจะมี หวยใบที่จะสามารถถูกรางวัลที่1ได้ถึง36ใบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครรวมสลากไว้อย่างนี้เนี่ยแทนที่จะสลากในราคา80บาทอันนี้ไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้มันก็จะมีราคาสูงขึ้นแล้วแต่เมื่อเอา36ใบมารวมกันแล้วขายทีเดียวยกล็อตเนี่ย มันไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรจากการบวกการจ่ายชดเชย 11-12% จากหวยเหลือแล้วครับ มันจะเป็นการบวกกำไรบนความเชื่อบนความโลภของผู้ซื้อ นะครับว่าถ้าถูกแล้วนี่คุณจะได้ถึง36ใบนะเพราะฉะนั้นผมขอขายให้คุณใบละ120 บาท นะอันนี้เป็นต้นตอเป็นที่มาของการที่สลากแพงง่ายๆเลยครับ วิธีการตัดวงจรไม่ให้สลากแพงก็คือ สลากไม่เป็นนกลไกการหารายได้เข้ารัฐ และรัฐไม่จำเป็นต้องมีรายได้ตายตัวจากสลาก ขายเหลือก็ช่างมัน นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ขายให้หมดและจำนวนที่ขายเหลือก็เอามาคืนได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการหักเปอร์เซ็นต์บ้างเพื่อเป็นค่าบริหารจัดการอันนั้นก็ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสลากไม่จำเป็นต้องเป็นเงินรายได้เข้ารัฐ ที่ตายตัวเนี่ยขายได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนี่ยขายเหลือคืนได้เนี่ย การบวก กำไร นะการบวกค่าใช้จ่ายก่อนกำไรนะครับการบวกเงินค่าใช้จ่ายเพื่อทดแทนชดเชยสลากที่ขายไม่หมดเนี่ยก็จะ ไม่มี นะ ความกลัวจนกระทั่งผู้ค้ารายย่อยต้องนำสลากไปขายต่อให้กับผู้ค้ารายใหญ่เพื่อเอาไปจัดชุด ก็จะลดลง นะ เมื่อ โอกาสความชอบธรรมหรือสถานการณ์ที่จะทำให้การนำสลากเนี่ย ไปเก็งกำไรน้อยลงแล้วเนี่ย ก็เชื่อได้ว่าผู้ค้ารายใหญ่เนี่ย อาจจะมีการ เคลื่อนทุนออกจากกิจการสลาก เพื่อไปลงทุนอย่างอื่นที่มีกำไรมากกว่าเพราะฉะนั้นกิจการสลากก็จะไม่มีการรวมศูนย์อยู่ที่ผู้ค้ารายใหญ่ ก็จะกระจายไปตามผู้ค้ารายย่อยซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีกำลังพอที่จะไปเก็งกำไรสูงมาก นะครับ การค้าก็จะเป็นการรับมาจากสำนักงานสลากแล้วไปค้าขายปลีกโดยตรง อันนี้ก็จะทำให้ขั้นตอนในการเก็งกำไรลดลงมหาศาลและทำให้ราคาที่จะมาบวก ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นมากอาจจะมีการขายเกินราคาเฉพาะในงวดที่สลากขายดีเช่นปีใหม่ตรุษจีน แต่ก็คงจะไม่สูงมากอาจจะประมาณ80กว่า90อย่างมากอย่างนี้เป็นต้นครับ